ครับพี่น้องครับ
จากทุกท่านนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์ใช้สิทธิ์เป็นเสียงเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
มาเอื้อนเชิญชวนมาแนะนำตัวครับมาขอโอกาสมาขอคะแนนเสียงพ่อแม่พี่น้องบ้านป่าเป้าของเราครับ
ลงคะแนนให้ จักรพลนะครับเบอร์แปดจากพรรคเพื่อไทยนะครับแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเบอร์เก้าจากพรรคเพื่อไทยนะครับขอทุกท่านนะครับไปเลือกตั้งกันเยอะๆในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะครับ
เสียงพ่อแม่พี่น้องกับบนรถนะครับพี่น้องครับ
พรรคเพื่อไทยฝากพรรคเพื่อไทยเอาไว้ด้วย
วันหน้าเดียวเราจะเตียวตามหมู่บ้านเตียวตามหลังคาเฮือนครับวันนี้เรามาทักทายมาสวัสดี
แปดกุมภาพันธ์เบอร์แปดนะครับ สวัสดีครับไอ้ครับสวัสดีปีใหม่นะครับผู้สมัครสสอยู่บนรถคันนี้นะครับมากราบสวัสดีขอความเมตตาทุกท่านนะครับในการที่จะส่งพรรคเพื่อไทยเข้าไปทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เพื่อไทยเพื่อไทยทำได้ ท็อปจักรพลทำได้ เพื่อไทยเพื่อไทยทำได้ ท็อปจักรพลทำได้
สวัสดีครับลูกขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอให้ม่วนๆนะครับสวัสดี
อากาศบริสุทธิ์ต้องกลับมาท้องฟ้าจะมีแต่สดใสหนี้สินที่ค้างคาจะหมดไป จักรพลทำให้ทันที เด็กๆทุกคนต้องได้เรียนเศรษฐกิจจะเป็นไปในทางที่ดีเกษตรค้าขายคล่องตัวกว่าทุกๆปีไอ้จักรพลคนนี้คอยช่วย จักรพลจักรพลทำได้ให้พรรคเพื่อไทยดูแลทุกคนเข้าโคหาเหลือกาทับจักรพล
บ้านเฮานะครับจะได้ยกระดับชาวสันกำแพงชาวบ่อสร้างนะครับให้มาพัฒนานะครับเติบโตยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งฝากพรรคเพื่อไทยจักรพลเบอร์แปดเข้าคูหากาเบอร์แปดนะครับ ขอบคุณนะครับลูกโอ้น่ารักขนาดเลยขอบคุณจันนะครับเป็นกำลังใจชัดๆเลยขอบคุณครับลูก
ความทุ่มเทบ่มีหรอกนะเกเรฮือไผ่ต้องเถื่อน ผมมีทีมงานประสบการณ์มากมายผู้คนเตรียมด้วยน้ำใจที่บ่มีวันแห้งเหือด จักรพลคนนี้จะยะอย่างตีอูไว้มือโปรจากพรรคเพื่อไทยขอทุกท่านช่วยเลือก เศรษฐกิจบ้านเฮาจะรุ่งเรืองสวยหรูฟูเฟื่องท็อปคนเนี้ยทำได้ ท้องฟ้าอากาศปราศจากฝุ่นควันทุกบ้านทุกเรือนสุขสันต์ท็อปคนเนี้ยทำได้ หนี้สินพ่อแม่จะลดลงอย่างยั่งยืนรายได้พี่น้องเพิ่มขึ้นท็อปคนเนี้ยทำได้ ขอแค่โอกาสมือผม
พรรคเพื่อไทย
ใจด้วยความ
นะครับเลือกเบอร์แปดสสจากพรรคเพื่อไทยเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเลือกเบอร์เก้านะครับฝากพรรคเพื่อไทยนะครับเข้ามาทำงานรับใช้เอา
ให้พรรคเพื่อไทยดูแลทุกคนเข้าโคหาเหลือก้าวทับจักรพล โปรดไว้วางใจและเข้าสภาอีกหนเพื่อพี่น้องทุกคนจักรพลทำได้ จักรพลจักรพลทำได้ให้พรรคเพื่อไทยดูแลทุกคน เข้าคูหาเลือกก้าวทัพจักรพล โปรดไว้วางใจเลือกเข้าสภาอีกคนเพื่อไทยและจักรพลจะทุ่มสุด แรงใจ จักรพลทำได้